สวัสดีค่ะพบกับช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปอม
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครทะเลาะกันไหมคะข้างๆเรา
มันสิเป็น
ได้ยินไหม
ทำไมของมาไล่กับของมาไล่เจ้าของเงินเจ้าของเนาะ
กุ๊กกิ๊กกันครับ
เหรอ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
บ่เอาติ
ทะเลาะกันทุกวันเนาะ
อืม
เงิน
จริง
นี่แหละ
กับของก็ของก็จ้างของ
เขาเรียกอย่างเงี้ยข้าวใหม่ปลามันนั่นไง
ไม่ได้ให้ฟรี
โอ้ยยิ่งกว่าอีกยิ่งกว่า
นั่น เหรอ
ของก็ของไม่ได้ของฟรีให้หมด
ยิ่งกว่าข้าวใหม่ปลา
อืมพ่อบนอะไรน่ะ
เงินแต่ออสเหนื่อยทำอะไรเขาวันนี้
อ่ะ
หมาน
ไม่แล้วบ่นอะไร อะไรคล้องไม่คล้องอะไร
ขอบคุณพี่ชาย USA ด้วยครับ ก็ถามมานี่นะ บ่นอะไร
ทำไมแม่ แม่เป็นไงอีก
ว่าอะไร
โอ้ยเอามาอะไรไปคล้องคนแล้วเขามาด
อ่า
พาไง
ค่ะ
มาดอยู่หันล่ะ เฮาซัวสิแหย่คนเขาไปได้มาดคือหยังนี่
เข้าใจ feel ไหมคำว่า feel
feel อะไรอ่ะ
การถ่ายมันต้องต่อเนื่อง
อ๋อ
คือปรับมันจังหวะนั้นไม่ได้ขนาดนั้นว่า ขนาดว่า FC ยังว่าอะไรเขายังคอมเมนต์มาด่าเลยว่า คิดจะปิดคลิปก็ปิดอ้าว มันต้องเป็นจังหวะมันต้องใช้จังหวะมันต้องการถ่ายคลิปอะเข้าใจไหม
อ๋อ อืม อันนี้แม่ไปคล้องช่วงไหนคะ
ช่วงอีหลามบางทีองอิงบางทีก็ฮักแพงคุณผมไม่ได้ให้คุณฟรีๆแล้วจ้างไปคล้องนะครับ
อ๋อ อืม
คุณมีปัญหาอะไรกับผมมากไหม
เออ
ถ้านั้นผมจะให้ปอมไปคล้อง
เชิญเลยค่ะ
อยู่ข้างบน
<laughs>
อะไร
เชิญเลย
มันมาเข้ามาจากไหน
คือกว่าแม่จะแบบ อะไรนะฝ่าคนเข้าไปได้ใช่ไหม
อืม
เออทำไมพ่อไม่เห็นใจแม่เลย
เขาเต้นเหยียบตีนกระพอง
เนาะ อ่ะ
แล้วมันถามพ่อบ้างไหมว่าพ่อเห็นใจพ่อบ้างไหม
เห็นใจอะไรพ่ออยู่บนเวทีพ่อก็เดินลงมา
ทั้งสโมกทั้งกลิ่นชุดทั้ง ถ่ายวันเป็นวันหนึ่งชั่วโมงแขนเนี่ย
เนี่ย แล้วดูแม่ไปยืนรอแม่ก็เมื่อยขาดูดิ
แล้วบาวตุ้ยบาวตุ้ยแอกอยู่หันละแอกอยู่หันละโอ้ย
อืม เออ
แอกไงแอกไงท่าถือกล้องดิถือดูแอกไงอะ แอกไง
มีท่าประกอบ
<laughs> ตาประกอบอ่ะอ่ะ
ไงอ่ะ
อ่ะ
เด้อ
อ่ะ
เพิ่นก็สิถือจั่งซี้เห็นบ่
อ่ะ อ่ะ
อ่ะอันนี้พ่อใส่กระเป๋าไว้
ค่ะ
ยืงเสียเพิ่นก็สิยืง
อ่ะ
จังซี้เดี๋ยวเบิ่ง
อันนี้คือแม่ไปยืนรอแล้วใช่ไหม
เออ
แล้วแม่ก็เรียก
เออ
แล้วเขาทำท่าไง
มันเขาก็ ทำเป็นแบบมองไม่เห็นเราอ่ะเขาก็จะบอกว่า
โอ้
พอใจไหม
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่างเงี้ย
พอใจไหม
<laughs> เอาอีกแล้ว เอาตัง
พอใจไหม
ปิดปากอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ไม่
พอใจไหม
อย่าคิดว่าเงินจะซื้อแม่ได้
บอก ใช่
พอใจไหม
อย่าคิดว่าเงินจะซื้อแม่ได้
ไม่
ไม่เอาหมดนะ
พอใจไหม
<laughs>
มันได้ลูกมาจริงๆกูรู้แล้วลูกได้มาจากไหน
<laughs> บอกแล้วเงินซื้อแม่ไม่ได้
พอหันมาเห็นเราปุ๊บยังมีการบอกว่า
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงประมาณอย่างเงี้ย
เออ
ก็มันต้องรอฟิวรอจังหวะก่อนคุณ
ไม่ พ่อจะแอคอาร์ตทำไมอ่ะเนาะเออ
เขาเต้นอยู่เขาก็ตำแม่มั่งนี่
เออ
กูไม่ได้แอค
แม่มั่ง
ทำไมพ่อไม่สงสารแม่เลยอ่ะ
มันต้องเป็นจังหวะ
รู้ไหมว่าคนแบกมาอะไรไปให้มันหนักแค่ไหนอ่ะ
แล้ว พี่ป๊อกเข้าใจไหม
ค่ะ
ช่วงน้องอุ๋งอิงออกมาพี่ป๊อกเข้าใจหน้าเวทีไหม
จ้ะ ค่ะ คนเยอะ
โอ้โหไม่รู้ว่าใครเป็นใครใช่ไหม
อ่า
ไอเราก็ มนไปละค่ะมนไป
แล้วยังหมุน
มนไป
หมุนไปว่า
ไม่รู้แปลเอา
รอดไป
เซาะมา
บุคนไป
บุไปน่ะ
บุไป
อ่า
แล้วจะถือศอกมั่งแล้วจะถือเหยียบตีนมั่งถอยตำหน้าตำหลังอยู่
เออ อืม
อุ้ย บ่าวตุ้ยเขาก็คนดังอะเนาะเขา
มันเมาเนาะ
เออ
ก็
ใช่ค่ะ
ทำท่าสักหน่อย
เดี๋ยวนี้เขาดังแล้วค่ะเขาดังแล้วเขาก็
ดังแล้วหยิ่ง
ลืมลูกลืมเต้าลืมเมียลืมทุกอย่างเลยจริง
กูลืมหมดแหละต่อไปเนี่ย
เฮ้ยเชื่อไหม
เดี๋ยว
ๆค่ะ
เมื่อเช้า
ค่ะ
เหมือนมีเรื่องเล่าอีกแล้ว
ปกติอะจะกินข้าวจะแวะกินข้าวเมื่อเช้าไม่กินอ่ะ
ค่ะ เอ้าทำไม
เพราะอะไรเขาซื้อขนมกินบนรถแล้วแม่ยังไม่ได้กินข้าวจนมาถึงหน้างานเนี่ย
อ๋อ อุ้ยทำไมพ่อทำแบบเนี้ย
แม่ถามสักคำว่ากินข้าวไหม
เออ พ่อทำไมพ่อทำแบบเนี้ย ดูดิโอ้โห
ก็
เนี่ยนิสัย
ไม่มีความเป็นห่วงเป็นใยอะไรแม่เลย
ที่แท้จริงเป็นอย่างเงี้ยนิสัยที่แท้จริงเลย
พ่อบอกว่าพ่ออิ่มแล้ว
อืมใช่
ไม่ใช่คนมันเขาจะได้เงินหมื่นเงินแสนเขาก็ต้องแบบกินไม่ลงสิ
อืม <laughs>
เห็นไหม กูบอกเลยเขาบอกคนล้มอย่าข้ามนะกูบอกเลยว่าถ้ากูพลาดเนี่ยกูคือเหยียบทุกคนอ่ะคือเหยียบกูจมอ่ะมึงเข้าใจว่าคือจมอ่ะ
หนึ่งในนั้นมีแม่ใช่ไหม
มึงด้วย
แม่ไม่ได้เอาเรื่องนี่นะแม่พูดเรื่องจริงนะ
อ่าใช่
แม่ก็หิวข้าวขนาดแม่บอกว่าอุ้ยหิวข้าวจังเลยไม่บอกแวะสักคำอ่ะแล้วแม่ก็ถามว่าตุ้ยกินข้าวไหม
อืม เออ
คือไม่กินหรอกเดี๋ยวไปหน้างานเลย
อืม ก็ใช่เลยตัวเองอิ่มคนเดียวเนาะแม่เนาะ
ดูดิ
ไม่ใช่คือเราต้อง
โอ้โห
ไม่มีความห่วงอ่ะแต่
ห่วงงาน
อืม
ถ้าวันไหนตัวเองหิวนะ
อ่ะ
เฮ้ยหาร้านไหนนะร้านไหนมันเป็นตะแซ่บแต่อร่อย
อ่า
เดี๋ยวเลี้
จอดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
ยงเอง
เดี๋ยวป๋าเลี้ยงเอง
<laughs> เออ
<laughs>
ไม่นี่ป๋าบ่ปากสักคำ
<laughs>
ปลาแล้วมันนี่ปลา
เขาหิวเข่าวจนเขาสั่น
ว่าจะไปไหนไปจอด
แล้ว
รู้
ไปจอดข้างๆรถคันสีขาวพี่น้องเอ้ยรถครัว
<laughs> อะไร
อะไรกัน
อเมซอน5 แก้วครับ เท่าไหร่ครับ
อ่า
เป็นตังค์เท่าไหร่ครับ
อืม
ค่าแรงกูหมดเลยครับ
<laughs>
ไม่น่าถามตามมารยาทมันก็กินตามมารยาทมารยาทเราจะเอาที่แพงสุดจะเพิ่มช็อตจ้ะ
ดู
โอ้โหแต่ละคนกู
ดูอารมณ์ขึ้นน้ำลายย้อยออกปาก
รักกูทุกคน นี่อันนี้ก็คล้องมาอะไรแค่ให้คล้องมาอะไรก็บ่นต่อไปไม่ต้องคล้องละจะหาเมียอีกคนมาคล้อง
โอ้ โอ้กล้าเหรอ
อุ้ย เอาแล้วแม่แม่ยอมได้เหรอ
ไม่ต้องหาบอกนางนั่นมาเลย
อืม เออ นี่นางนั่นคือใครอะพี่ปอม
นางนั่นเรา
นาง
ฮะ
ต้องสืบหาว่านางนั่นคือใคร
บอกเบิร์ดเบิร์ดนกน่ะบอกมาเลยสาว
โอ้ตายแล้ว
อะไร
เบิร์ดเบิร์ด
จันทบุรีสาวตราดน่ะบอกมันมาเลย
สาวเนี่ย
<laughs> น่ะเห็นไหมอยู่ดีไม่ว่าดี
ฮะ ฮะ
มีชัยภูมิอีกป่ะ
ชัยภูมิบ่ต้อง
โอ้
<laughs>
ยกูเมื่อยได้บ้าน
อุ้ย
เขาโหยหาความรักความเมตตา
ชีวิตกู
โอ้
สาวตราด ลืมไม่ลงคุณ
<laughs> พ่อนี่พ่อจะมีทุกจังหวัดไม่ได้นะ มันไม่ไหวแล้วนะพี่ปอมเนาะโอ้โหมีทุกจังหวัด
พ่อไหว
ปอมมึง
เลยอ่ะ
เหรอ
ลองพูดดูดิมึงลองพูดดูมึงลองออไปดิ
ไหมพี่ปอม
พ่อไหวเหรอ
เถียงสิเถียงสิ
พ่อไหวเอาเอา
ไม่ทำแม็กอยู่มันยังไม่
<laughs>
พูดเรื่องเบิร์ดนกดิเถียงสิเถียงสิ
ว่าง
อุ้ยทำไมพ่อหูแดงอ่ะ
จะเป็นหยังบ้านี้ โอ้ยน้องพี่น้อง
เครื่องจับเท็จไง
บ่ย่านเนี่ยไม่ใช่ย่านเด้อ
เออ
อย่าใคร
มีหน้าล่ะ
บ่าวตุ้ยนะเนี่ยคนรู้จักเยอะนะ
ไหนยกมือใหม่ยกมือใหม่อะไร
บ่าวตุ้ยนะคนรู้จัก
มีหน้าล่ะเวลาไลฟ์สดบอกแต่เมียตายเมียตายนี่
นั่น เนี่ยโอ้โห
แต่ขอโทษอยากให้กูตายกูแห้งยื่นค่ะ
พ่อบอกทุกวันนี้ไอสักแอะยังไม่มีเลย
กูจะตายก่อนมันเนี่ย กูเหลืองมาแล้วเนี่ย
จำไม่ได้เลยนะกูจะจองล้างจองผลาญมึงอยู่เนี่ย
พี่ปอหัวเราะ
เป็นเกลืออะไร
ความสนุกใหญ่เลยความ
พอใจมากนะ
พี่ปอ
เนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยคนแบบเนี้ยไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
เออ
ตอนนี้
เห็นไหม พ่อ
น้ำตาไหลแล้ว
ไม่ทุกวันนี้ก็ยังตามกดไลค์กดแชร์กันอยู่นะ
ถึงกับพูดไม่ออกเลยเหรอ โอ้ยนับไม่เสร็จสักทีตังค์น่ะ นับวนอยู่นั่นแหละ
ตามอยู่นะ
ลงแล้วลงตั้งแต่สองใบแรก
เมื่อเช้าแม่ถามว่าเฮ้ยกับชัยภูมิเลิกหรือยังเฮ้ยไม่มีแล้วเป็นผัวเขาขาดตายและบ่เด้อ
ค่ะ
มาคาเกียงนะมึงเด้อ ผ้านะมาเสริมมึงอีก
เบาแล้วมันก็เบาน้ำแน่ มันก็กินเซ้ยอยู่
เติมไหลไปได้เดี๋ยวเราตายครับก็ดี
แค่นี้ก็ชมแล้วค่ะ
ไม่กลัวจ้ะ
จ้า
เฉยๆชิวๆ
จอดรถข้างกันก็จอดมาแล้วเนาะ
เป็นไงเป็นไง
เอาแล้วเปิดประเด็นอีกแล้ว
เป็นไง เป็นไง
เอาพี่กินหมดแล้วอะ
โอ้โห
มันแค่คอนเทนต์นะก็เลยเฉยๆ
ไม่
เอากินหมด
คอนเทนต์อะไรจะขนาดนั้นเนาะ
ไม่ได้ซีเรียสคอนเทนต์นะ
เขาเรียกว่าถ้ามันไม่มีมูลแม่จะไม่พูด
เฉยๆจ้ะ
จริง
มันแค่คอนเทนต์โลกพ่อเฉยๆ
เนาะ
วันไหนที่มาเล่นแถวกรุงเทพนะ
อ่ะ
บอกว่า LED จะมาหานะตรงนั้นรู้ไหมตายแท้ๆกูตาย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  LED มาตาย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 
เชื่อไหม
อ่ะ
อยู่กินซ่าลังสิตอะ
อืม
อยู่กับแม่
อ่ะ
แต่อีกคนนึงเอารถไปจอดไว้มุมนึง
อืม
อะไร
พ่อหนีจากแม่แอบไปกินข้าวกับเขาปานแม่ไม่รู้น่ะ
อื ม
มันแค่คอนเทนต์เองเว้ยไอ
พ่อ
LED เดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องมันแค่คอนเทนต์
มันเป็นคอนเทนต์อันนี้เรื่องจริงเลย
โอ้โห
บอกคือโกรธกันมาหลายปีเนี่ย
ใช่ฉันเกลียด เลยแหละ
ฉันไม่เคยเกลียดใครฉันรักหมดทุกคนอ่ะ
แม่นแล้ว
พี่น้องครับคลิปนี้ โบเลือดกันนะครับขามันต้องมีการตายเกิดขึ้นครับเดี๋ยวผมที่ขาย LED พี่น้อง
อ๋อ การตายเกิดขึ้นคนที่ตายคือใคร
ฮะกู บอกไว้เลยนะจะไม่เห็น LED อ่ะหลายเดือนครับ
เออ ค่ะ
จะต้องแน่นอนรักษาตัวครับผมต้องเดี๋ยวต้องเกิดการฆ่าเกิดขึ้นเดี๋ยววันนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวหลังจากปิดคลิปเสร็จเดี๋ยวตายแน่
อืมเดี๋ยวพ่อก็ขังแม่ไว้ในรถเนาะ
ไม่ได้ขังไม่ได้รถมันจะขังกู
<laughs>
จักเป็นยังคอนเทนต์กับมันเนาะ
เออ สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมแล้วค่ะ
มึงพอใจแล้วสิ พอใจแล้วสิ
พอใจแล้วค่ะพอใจแล้ว
มึงเฮ้อพวกมึงเนี่ย
เดี๋ยวไว้วันหน้านะคะมีอะไรจะมาอัปเดตนะคะคู่
มึงไม่ต้องไปอัปเดตแล้วต่อไป
ชีวิตข้าวใหม่ปลามันนะคะ
มึงไม่เห็นกูแน่นอนแหละต่อไปแหละ
<laughs> จะมาอัปเดตนะคะชีวิตพ่อตุ้ยมีเมียน้อยนะคะทุกคน
โอ้ ตาย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีหน่อยพ่อ
บอ โน่นให้นน